สวัสดีทุกคนด้วยนะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันในเกม ROV กันนั่นเอง วันนี้เราจะมาเล่นตัวละครที่มีชื่อว่าเตียวเซียนกันนั่นเองนะทุกคน นี่เลยนะเป็นตัวที่เรา ชอบเล่นมากๆเลย เพราะเป็นตัวที่บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโกงนะทุกคน เพราะว่าสามารถทำให้ฝ่ายตรงข้าม ตัวแข็งแล้วก็ถ้าเราอยู่กันเป็นกลุ่มเนี่ยเราสามารถได้เพื่อนอะทุบ หรือว่าตีโจมตีนางได้โดยที่ฝั่งตรงข้ามทำอะไรเราไม่ได้นั่นเองทุกคน โอเค มาดูกันว่าเราจะเล่นตัวนี้ได้เก่งขนาดไหนนั่นเองทุกคน ก่อนที่จะเข้าไปดูคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ งั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูคลิปกันเลย นี่เตียวเซียน น่ารักมากๆเลย ยังไม่มี skin นางเลยนะทุกคน มาแล้วมาแล้วมาแล้วบอกเลยว่าตานี้ เราจะเอาที่หนึ่งมาให้ได้แป๊บนึงนะอึ๊บโอเคปา skill ไปเนาะ ทำไมเลนกลางไม่มีใครมาเลยทุกคนฝั่งตรงข้ามอ่ะ เขาไปเลนไหนกันเอ่ย ตอนนี้เราอยู่กับยอนนั่นเองนะแต่เราจะไปช่วยแวนหน่อยดีกว่า ไม่แข็งให้เลยอ่ะ โอ้โหเสียดายของอ่ะไม่แข็งให้เลย งั้นตีตรงนี้ไปเลยเอ๊ะ ตายไปให้หมด สวัสดีค่ะลุง เจอลุงเฉยเลยทุกคน เจอลุงข้างบ้าน ลุงแข็งไปอ่ะแล้วก็แช่อีกรอบ ก็เอาเข้าไปลุง ลูกว่าลุงหนาวตายแล้วลูก ลุงจะมาห้ามกับหนูอย่างนี้ไม่ได้นะ สวย ลุงเขาไม่กลับ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนบัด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  โอ้โหไม่แข็งให้ด้วยนะ โอ้โหทุกคนเราตายแล้วแหละ โอ เค อึ๊บ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวเตียวเซียนเอาใหม่เองค่ะ ตอนนี้คือเลนล่างคือบอกเลยว่าโอ้โหอย่างเดือดนะทุกคน มาเดี๋ยวเราปา skill ค่า creep ก่อนนะ เยส skill 3ปลดล็อกเรียบร้อย อึ๊บ ตายไปให้หมดเจ้า creep จะไม่มีใครมาแหลมตูดเลยใช่ไหมทุกคน อย่ามาแหลมตูดฉันนะเฮ้ยคุณลุงอ่ะ คุณลุง หนูพูดเล่นคุณลุงอ้าวทำไมคุณลุงไม่แข็งไงแก เดี๋ยวก่อนทำไมคุณลุงไม่แข็ง คุณลุงคุณลุงคุณลุงตายไปเลยนี่แน่ โอ้ อย่างงงโหเลนบนทำไมตีไวจังเลยอะ ไม่น่าหรอแม่ ตีไวเกิน รีบไปไหนลูก รีบไปไหนกัน ตีไวกันจังรีบไปไหนกัน รีบไปไหนกันโอ้ยเลนบนนี่เนาะ เพิ่งเล่น4 นาที จะโหล ปึ๊บโอเค ตีคีปไปเพลินๆตอนนี้มานาเราหมดแล้วนะ เดี๋ยวซื้อมานามาก่อนนะทุกคน เพราะว่าเราต้องจำเป็นที่เราต้องใช้มานานั่นเองนะ โอ้โหตัวนี้บัตเทิลไฟได้ตุยไปเรียบร้อยแล้วสุกขีดเรียบร้อยแล้วทุกคน โอ้โหเลนล่าง3ตัว ไม่โอ้โหยอนตาย ทุกคน อยู่ในเลนล่าง5ตัวเนี่ย ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว ตายหนึ่ง เดี๋ยว แข่งก่อนขอแข่งขอแข่ง ทำอะไรกันตรงนี้ เหมือนบัตนายนางรู้ทันนะแกว่าฉันจะแข่งอ่ะ นางก็เลยพุ่งมาก่อน พี่ยอน พี่ยอนโอ้โอ้โอ้ โอ้เลนกลาง รีบตีกระจังเลยเนาะ คือรีบไปไหนฮัลโหล มีธุระกันหรอ ของยังมาไม่ครบเลยรีบตีกันเกิน โอเคเดี๋ยวเราจะไปตีกันแต่คือมันไปตีไม่ได้เว้ยเพราะว่าคีปยังไม่มาเลย รีบเดินดีเจ้าคีป เกิดมาขาสั้นเชียว กลัวบัสจะมา สอยตูดอะแก อยู่อย่างนี้ก่อนแล้วกันเนาะ กลัวบัสมาสอยตูดอะ นางไปตีมังกรอะ นั่นไงว่าเราบัสต้องมาสอยตูดแล้วแน่นอน แน่นอน โอ้โหแวน จะไปบุกทำไม ทำไมแวนทำไม คือเมื่อกี้แวนจะไปทำไมไม่รู้ทั้งนั้นที่แวนเจ็บ อ๋อ เดี๋ยวว้าว โอ้โหมาดูบัตกับบัตนะทุกคนมวยไทยมวยไทย โอเคตอนนี้ลุงขายปูอยู่ด้านล่างทุกคนน่าจะโดนป้อมยิง พูดยังไม่ทันขาดคำ มีตีไปเลยนะทุกคน ตีไปเลย เดี๋ยวเราจะไปตีเลนกลางกันนั่นเองนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตีเลน ถ้าเราไม่ตีป้อมก็คือแบบว่าอุ้ย ทำไมนางรู้ว่าฉันจะปาน้ำแข็งหรือว่านางแบบว่ารู้ทัน นั่นเหมือนนางรู้โอ้ ใครติดน้ำแข็ง ถอยก่อนเพื่อนมาเราขอโทษคือเมื่อกี้ถ้าเราไปบุกกับเพื่อนใช่ปะเราตายแน่นอนและเราเป็นตัวที่จะต้องแบบว่าสตันให้เพื่อนด้วยไงถ้าเราไปคือเมื่อกี้คือตุย ตอนนี้เราต้องอยู่กันเป็นกลุ่มนะทุกคนแล้วเราก็ต้องไปตีป้อม กันนั่นเองนะเพราะว่าถ้าเราไม่ตีคือเกมนางคือนางจะจบเกมไวมากคือ ตอนนี้แต่ละคนอยู่ไปทางคนละทิศคนละทางนะเดี๋ยวเรากับยอนจะมาตีป้อมกัน ตีไปเลย ตีแรงๆตายป้อมตาย พวกนางไปอยู่กับเพื่อนหมดเลยนะทุกคน เหมือนเห็นเท ลนางมาทุกคน เดี๋ยวเพื่อนางมาเราจะได้นั้นได้นะ จ๋า แหวนไม่อยากกลับบ้านเลือดน้อยก็ไม่ยอมกลับบ้านเนาะ โอ้โหไม่นะคุณลุงไข่ปู จะพังเลนเราแล้วทุกคน เดี๋ยวเราไล่มนหายตัวแป๊บโอมเพียงโอ้มาแล้ว เราจะไปฆ่าคุณลุง เราจะไปฆ่าคุณลุงขายปูกัน คุณลุงเขาไม่ได้ขายที่นี่นะคะคุณลุงตุยไปเลย โอ้ยทุกคนโอ้ยเหนื่อย นี่ยืนแอคแป๊บหนึ่งยืนแอคแล้วก็ยิงไปเลย ตายไปซะ โอ้แกเล่นตัวนี้แล้วมันสะใจอ่ะ เดี๋ยวแวน อะไรของพี่อะไรพี่แวนทำอะไรพี่แวนโอ้ ไปไม่ได้เจ็บ ลนหมดแล้วอ้าว เอาเข้าไป เดี๋ยวก่อน แข่งไปพี่แวน เอ๊ะสวัสดีค่ะคุณลุงไข่ปู โอ้โหคุณลุงหลบเก่งคุณลุงเหลี่ยม โอ้ยเมื่อกี้เห็นพี่แหว่งนะพี่แหว่งแฝดพี่แวนไงพี่แหว่ง เดี๋ยวเราจะไปฆ่าพี่แหว่งกัน พี่แหว่งตายไปซะ พี่แหว่ง เขากลับบ้านไปก่อน ไม่ได้ เจอแวนกับแวน โอ้ my god ฆ่าแวนเพื่อนเราได้อย่างไรเนี่ย ฆ่าแวนเพื่อนเราได้อย่างไร เจ้าทำไรนี่เจ้าทำไร มาสิ บัตเทิลไฟยังเอาเราไม่อยู่คิดดูเมื่อกี้ถ้านางเลือดเต็มเราก็ตายนะเมื่อกี้ คิดถ้านางเลือดเต็มเราก็ตายแล้วนะ ตายไปซาไม่ยอมกลับบ้าน เอาไม่ตายได้ไงเนี่ย ช่วยเพื่อนฟาร์มแป๊บนึงเป็นเด็กดีอะไรเงี้ยช่วยเพื่อนฟาร์มเดี๋ยวจังหวะนี้ตีคลิปก่อนนะ เห็นไหมแกจากตอนแรกที่เราจะไม่มีสิทธิ์ชนะตอนนี้มีสิทธิ์ชนะแล้วนะ เฮ้ยทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย ลุมหรอโอ้โหนางโลบ้า นางรู้ว่า เดี๋ยว บัส โอ้โหแกเราโดนบัสฆ่า เฮ้ยเฮ้ยเลนล่างเลนล่างเลนล่าง กลับล่างด่วนกลับล่างด่วนคนเพื่อนเรามาแล้วคนหนึ่งนะ อ้าว สวยแวนตีป้อม เย้ชนะ โอเคนะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้เนาะอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย